หนุ่มเมนเฮล
อะไรนะฮะ
ถอดเสื้อเลยทีเดียว
เดี๋ยว
ตาม
โอ้ยขอบคุณมากครับ อันนี้สมสมทบทุนซื้อเสื้อเหรอครับ
เขาเห็นว่านายไม่มีเสื้อหรือเปล่า น้องๆบอกว่าตูมตามครับช่วยช่วยช่วยเปลี่ยนเสื้อข้างในให้มัน เซ็กซี่กว่านี้ได้ไหมอะไรเงี้ย แบบว่าเปิดเปิดโชว์ซิกแพคหน่อยได้ไหมอะไรประมาณนี้ นะอ่ะนะครับ
ครับ
เอาล่ะนะครับก็ จริงๆแล้วเนี่ยยังมีอีกหลายคนที่เขารออยู่
ใช่แล้วครับแต่ไม่รู้ว่าต่อไปเนี่ยจะมีใครบ้าง
ก็มีที่เห็นนะฮะ
มี <laughs> อย่างที่เห็นใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่รู้ว่าต่อไปเนี่ยใครจะโผล่มาให้คุณได้เห็นบ้าง
ครับ จะโชว์เพลงอะไร
เดี๋ยวเรา
นี่แหละสำคัญ
เราอธิบายเรื่องการถอดเสื้อของเราก่อนดีกว่า
จริงๆพี่ไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยเพราะว่า
ใครเป็นคนคิด
พี่ไม่ได้มีกล้ามมีเกลิ้มอะไรเขาเลยเห็นตูมตามถอดถ้าพี่ไม่ถอดก็ดูน่าเกลียด จริงๆจริงๆเนี่ยนะฮะถ้าพี่ไม่มีเสื้อเสื้อแบบแจ็คเก็ตอยู่ข้างนอกเนี่ย
อ่าฮะ
พี่คงต้องถอดกางเกงแทน มันไม่มี
ไม่
คือคือคือเราไม่มั่นใจเพราะว่ากล้ามใหญ่สู้ตูมตามไม่ได้
ไม่ครับ
แต่ว่าข้างล่างเนี่ยก็ไม่แน่ เอ๊ะมันยังไงนะ
พี่รุธพี่รุธพี่รุธ
ครับ
ผมจะบอกว่าผมคิดอย่างนี้ตั้งนานแล้วว่าจะถอดกางเกง
ว่า เอาจริงหรือเปล่า
ผมกลัวผมเดินไม่ไหว
อ๋อ สงสารคนดูเถอะนะครับ
ครับผม
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราให้คนต่อไปเนี่ยเขามาโชว์กันดีกว่าแต่ว่าจะเป็นใครเราไม่ต้องบอก
ครับ ถูกต้องครับ ไม่บอก
ถูกต้อง
ไปดูกันดีกว่าว่าเขาจะมาร้องเพลงอะไรและเขาจะมาทำอะไรกันไปดูกันเลยดีกว่าครับผม